ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมครับแมนน้อยเพชรยนต์ครับในช่อง MN Racing วันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Corolla Altis นะเป็น New Altis นะตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากส่วนรายละเอียดแล้วก็ราคานี้ไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมครับแมนน้อยเพชรยนต์นะในช่อง MN Racing วันนี้ผมจะมารีวิวตัวอัลติสตัวใหม่ตัวนี้เลยอ่ารายละเอียดนะเดี๋ยวผมจะบอกเดี๋ยวนี้ครับคือ Toyota Corolla Altis ตัว หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบเก้า นะเป็น New Altis แล้วตัวนี้สวยมากเป็นหน้าใหม่แล้ว พร้อมกับราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกับอีก หนึ่งหมื่น แค่นั้นผมบอกเลยว่าสวยมากกับสีบรอนเงินตัวนี้ มาในส่วนของไฟหน้าไฟหน้าเป็นเอกลักษณ์ของอัลติสเขาอยู่แล้วนะตัวนี้เป็นทรงตาเหี่ยวพร้อมกับโปรเจคเตอร์ที่เป็น beam แอล อี ดี ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากส่วนไฟเลี้ยวเขายังเป็นหลอดไส้อยู่นะแต่เป็นหลอดไส้ไฮโดรเจนพร้อมกับ ตัวที่เป็น แอล อี ดี ให้มาสองดวงผมบอกเลยว่าสวยมากภายในเป็นโครเมียมนะ ภายในเป็นโครเมียมสวยๆเลยอ่าตรงนี้กัดให้เป็นรอยให้ดูทรงสปอร์ต สวยๆนะ ส่วนกระจังหน้าโครเมียมเขาเป็นแบบเส้นให้ดูสปอร์ตกว่าเดิม ผมบอกเลยเป็นโครเมียมแท้ไม่เหลืองไม่ลอกอ่า ไม่เหลืองไม่ลอกนะส่วนด้านบนจะเป็นดำเงาตัวนี้อ่าสวยๆเลยพร้อมกับโลโก้ toyota กับป้ายทะเบียนสวยๆตัวนี้ อ่า ห้าหนึ่งศูนย์เจ็ด ด้านล่างตัวกระจังจะเป็นสีดำด้านตัวนี้เป็นช่องระบายความร้อนของหม้อน้ำนะผมบอกเลยหม้อน้ำของอัลติสเขาใหญ่อยู่แล้ว ในส่วนนี้ ในส่วนนี้จะเป็นตัวรับลมของแอโรไดนามิกนะตัวนี้สวยๆเลยจะเป็นสีดำด้านเหมือนกันส่วนตัวนี้จะเอาไว้ใส่ไฟตัดหมอก แต่ถ้าเป็นตัวท็อปเขาจะมีไฟตัดหมอกให้แล้วสวยนะแต่สามารถใส่เพิ่มได้ในส่วนนี้ให้ดูกันชนหน้าก่อน ให้ดูกันชนหน้าก่อนผมบอกเลยว่าสวยมากตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ อ่าไมล์อยู่ที่แค่แสนกับอีกหมื่น ไมล์ไม่เยอะครับไมล์ไม่เยอะตัวนี้สวยๆเลย อ่ามาในส่วนของล้อล้อตัวนี้ได้ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะเป็นของดันลอปตัวนี้เป็นแม็กอัลลอยแล้วแม็กอัลลอยจากโรงงานเลยจากโรงงาน toyota เลยในส่วนนี้ อ่าให้ดูสภาพของแม็กก่อน ตัวนี้จะเป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วนะพร้อมระบบความปลอดภัย เอ บี เอส เขาก็มีมาให้เหมือนกันมาในขนาดยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก เป็นแม็กอัลลอยขอบ สิบหก อ่าผมให้ดูก่อนสภาพยางใช้ได้อีกยาวๆมาในส่วนของภายในซุ้มล้อ อ่าให้ดูก่อนตัวโช้คอยู่ในสภาพปกตินะ การยาซิลิโคนจากโรงงานยังอยู่เหมือนเดิมปกติ หัวน็อตคมกริบทุกตัวยังไม่เคยโดนประแจแน่นอนตัวกิ๊บล็อกยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมอ่ามาในส่วนของด้านข้างนำเสนอก่อนตัวนี้เป็นตัว New Altis ตัวนี้สวยๆเลย หนึ่งจุดหก ตัว G นะ ด้านข้างเขาทำมาเหมือนสเกิร์ตอ่าเหมือนสเกิร์ตใช่ไหม เหมือนสเกิร์ตเลยตัวนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถสวยๆอ่า มาในส่วนของกระจกมองข้าง กระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้าแล้วนะ ปรับไฟฟ้าแล้วสวยๆเลยตัวไฟเลี้ยวเขาเป็น แอล อี ดี สวยๆครับ พร้อมกับตรงกระจกตรงประตูเห็นไหมตรงคิ้วคิ้วด้านบนจะเป็นสีโครเมียม อ่าเป็นโครเมียมแท้นะ ไม่ลอกไม่เหลืองผมให้ดูเลยสภาพดีมาก รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ อยากให้ เอฟ ซี ได้ดูก่อน กลัวไม่ทันกัน เพราะรถที่นี่มาไวไปไว อ่ารถที่นี่มาไวไปไว รีบๆครับ รีบๆเลย มาในส่วนของมือจับ มือจับเป็นโครเมียมนะ ทั้งสี่ประตูเลยเป็นโครเมียมสวยๆ ให้ความหรูหรา ตัวกระจกตรงนี้เห็นไหมอ่าปั๊มดำ toyota นะ เป็นกระจกแท้จากโรงงาน ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาแน่นอน เพราะรถเราที่นี่เป็นรถเกรด A ถ้าเราเอารถแบบชนหนักเข้ามารถเราไม่ใช่รถเกรด A เสียลูกค้าด้วยเราไม่ทำอย่างนั้น มาในส่วนของขนาดฟิล์ม ขนาดฟิล์มอยู่ที่ หกสิบ ผมบอกเลยว่าไม่มืดมาก ให้ดูสีผ่าน กล้องครับอ่า สีจริงกับสีผ่านฟิล์ม ผมบอกเลยว่าไม่มืดมาก ภายในสวยนะ ภายในเขาสวยนะอ่าเดี๋ยวค่อยไปดูภายในกัน เรามาดูภายนอกก่อนอ่า มาในส่วนของล้อหลังที่ผมบอก เป็นดิสหลังแล้วนะ เป็นดิสหลังแล้วนะ เพราะระบบความปลอดภัยของ เอ บี เอส เขามีมาให้แล้วในส่วนนี้ ล้อหลังให้ดูสภาพของแม็ก แม็กยังอยู่ในสภาพดี เดี๋ยวผมบอกก่อนรถคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ แค่ล้างชงเอามาให้ดูก่อน กลัวลูกค้าไม่ทันกัน รถเพิ่งเข้ามาวันนี้เลย อ่ารถเพิ่งเข้ามาวันนี้เลย ให้ดูสภาพของตัวดิสยังอยู่ในสภาพดีปกตินะอ่าอยู่สภาพดี ตัวยางใช้ได้อยู่ยาว ดอกยางหนาๆ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว ในส่วนภายในเห็นไหม ตัวโช้คยังอยู่ในสภาพดีปกติ หัวน็อตยังอยู่สภาพดีปกติ ตัวกิ๊บอยู่สภาพดีปกติเลย หัวน็อตคมๆอ่าหัวน็อตคมๆ เล่มสูญหายเราก็ไม่รับเข้ามานะ เราไม่ได้เอามาสวม เราทำอย่างนั้นลูกค้าด่า ด่าเละเลยแหละเออด่าเละเลย มาในส่วนของด้านหลังก่อนจะมาดูด้านหลังให้มาดูกระจกด้านหลังก่อนตัวนี้ด้านหลังจะเป็น คำว่า toyota ที่เป็นสีแดงนะ เป็นปั๊มแดงนะ เป็นสีเดียวกันกับเส้นไล่ฟ้า จะไม่ใช่ปั๊มดำอ่าจะไม่ใช่ปั๊มดำแต่เป็นกระจกแท้อ่า มาในส่วนของด้านหลังปรับโฉมใหม่แล้วสวยๆเลย อ่าสวยๆเลยพร้อมกับโลโก้ Toyota แล้วก็ตัวที่เป็นโครเมียมตรงนี้เป็นเส้น โครเมียมไม่เหลืองไม่ลอกนะเป็นโครเมียมแท้จาก Toyota เลย พร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี แบบ อ่ากายนิ่งนะแบบกายนิ่งนะที่เป็นแบบเส้นสวยๆเลยตัวนี้พร้อมกับหลอดไฟ เลี้ยวหลอดไฟเลี้ยวเขายังไม่ใช่เป็น แอล อี ดี นะยังเป็นในส่วนของที่เป็นหลอดไส้อยู่หลอดไส้แต่เป็นหลอดไฮโดรเจนอ่าสวยๆให้ดูกันชน กันชนยังอยู่ในสภาพดีปกตินะตัวแผ่นสะท้อนแสงอยู่อยู่ในสภาพดีปกติเหมือนกันลูกค้าถ้าไม่ชอบสามารถไปใส่ไฟเพิ่มได้นะเป็นไฟเบรกได้ตัวนี้เขาก็มีมาให้เอาไว้ให้แต่งเหมือนกันในส่วนนี้อ่า มาในส่วนของด้านล่างอ่าผมให้ดูด้านล่างก่อนด้านล่างอยู่ในสภาพดีปกตินะตัวท่อยังอยู่สภาพดีปกติเหมือนเดิมช่วงล่างบอกเลยว่าใหม่มากน้องป้ายแดงเลยในส่วนนี้อ่าเห็นไหมเอ่ย อ่าแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าในส่วนนี้ก็จะเขียนคำว่า Corolla Altis นะตัวนี้เป็นโครเมียมเหมือนกันไม่เหลืองไม่ลอกเป็นโครเมียมแท้เลยเป็นโครเมียมแท้ มาในส่วนของฝั่งขวา ให้ดูสภาพเต็มๆก่อนอ่า ในฝั่งขวาผมบอกเลยว่าใหม่มาก ดูจากแสงที่กระทบกับตัวรถนะ เงามากตัวนี้ ผมว่าคุ้มนะห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน อ่าห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันผมว่าคุ้มเลยแหละ กับราคานี้อ่า มาในส่วนของล้อหลังฝั่งขวา ให้ดูสภาพยางและสภาพแม็ก แม็กผมบอกเลยว่าใหม่มากเป็นแม็กอัลลอยนะใหม่ๆเลยแหละตัวยางยังอยู่ในสภาพดีปกติให้ดูภายในก่อน อ่าให้ดูภายในก่อน ตัวภายในตัวโช้คตัวอะไรยังอยู่ครบปกตินะหัวน็อตคมๆเลยเห็นไหมเอ่ยอ่า พร้อมกับตัวกิฟ ที่ยังอยู่ในสภาพดีไม่เคยโดนงัดแน่นอน พร้อมกับสเกิร์ตด้านล่างที่เป็นทรงสเกิร์ตนะอ่า เป็นทรงสเกิร์ตนะแต่ไม่ใช่สเกิร์ตนะ ทรงสเกิร์ตสวยๆเหมือนกันอ่า ตัวกระจกผมบอกแล้วว่าปั๊มดำนะเห็นไหมเอ่ยอ่าเป็นปั๊มดำจาก Toyota เป็นกระจกแท้จากโรงงานเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน รีบเอามา F รีบเอามาให้ เอฟ ซี ได้ดูกันก่อนอ่าในส่วนนี้ มาในส่วนของล้อหน้าฝั่งขวาฝั่งคนขับนะฝั่งขวาฝั่งคนขับ ตัวยางอ่าตัวยางอยู่ในสภาพดีนะย้ำก่อนนะที่ลูกค้าเห็นเนี่ย ล้างแล้วรีบเอามาให้ลูกค้าได้ดูก่อนแต่ยังไม่ได้ชงนะพอรถเข้ามาใหม่เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยสดๆร้อนๆเลยกลัว เอฟ ซี ไม่ทันกันเพราะรถที่นี่มาไวไปไว อ่า ในส่วนของภายในซุ้มล้ออ่าตัวโช้คตัวอะไรยังอยู่ครบนะการยาซิลิโคนจากโรงงานเห็นไหมเอ่ยอ่าการยาซิลิโคนจากโรงงานยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมตัวกิ๊บตัวอะไรยังอยู่ครบเหมือนเดิม อ่า ให้ดูโครเมียมตรงประตูฝั่งคนขับก่อนฝั่งขวา สวยๆอ่ะสวยๆเลยในส่วนนี้ มาเรามาดูภายในกัน ภายในเปิดมาเอาตรงประตูก่อน ตรงประตูให้ดูยางก่อน ตัวยางไม่มีการเสื่อมสภาพของยางนะ ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีลอกนะ ตัวนี้เป็นยางอยู่ในสภาพดีเลยอ่า ตัวซิลิโคนขอบประตู อ่าเห็นไหมอ่ายังอยู่ในสภาพดีนะ นิ้วจิกได้แต่อย่าไปจิกแรงมันจะเป็นรอย ตัวเม็ดอาร์คตัวอะไรยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิม อ่า มาในส่วนของคาน A ให้ดูก่อนคาน A ไม่มีชนหนักมาแน่นอน ตัวบานพับประตูด้านบนอยู่ในสภาพดีปกติ ตัวท่อหดเก็บสายไฟไม่มีฉีกขาดนะ น้ำไม่เข้าแน่นอน ตัวบานพับด้านล่างอยู่ในสภาพดีปกติครับ ปกติเลยสวยๆตัวนี้อ่า มาในส่วนของประตู ผมบอกเลยว่าคอนโซลเขาทำมาสวย คอนโซลด้านบนน่ะเป็นสีเนื้อนะ เป็นออกสีครีม อ่า เป็นออกสีครีมสีเนื้อสวยๆเลยขาวๆเลยตัวนี้ อ่า แล้วก็ตรงมือจับนี้เป็นสีบรอนซ์ เป็นสีบรอนเงาๆนะ เป็นสีบรอนเงาๆสวยเลยในส่วนนี้ ตรงด้านล่างตรงนี้หุ้มด้วยหนังที่เป็นสีน้ำตาลให้ความหรูหรา อ่า ให้ความหรูหรา ตรงประตูคอน อ่า ตรงคอนโซลตรงประตูการควบคุมระบบไฟฟ้านะ ควบคุมกระจกหน้าต่างทั้งสี่ประตูจะอยู่ในส่วนนี้เหมือนกัน พร้อมกับเซ็นทรัลล็อกให้ แล้วก็มีที่ปรับกระจกมองข้างนะ อยู่ในส่วนนี้พับกระจกมองข้างอยู่ในส่วนนี้เหมือนกัน เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด อ่า มาในส่วนของภายใน ภายในผมบอกก่อนว่าพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะ ที่ลูกค้าที่เห็นอยู่ที่มันลอก เดี๋ยวเราปรับสภาพให้ เพราะรถเข้ามาใหม่ เดี๋ยวเราปรับสภาพให้ในส่วนนี้ อ่า เดี๋ยวเราแก้ไขให้ เดี๋ยวเราแก้ไขให้ มาในส่วนของคอนโซลด้านหน้าให้ดูสภาพก่อน สภาพผมบอกเลยว่าใหม่มาก ใหม่เลยแหละ ใหม่เลย ใหม่เลย อ่า ใหม่เลย ตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเนี้ย อ่า การควบคุมของเขาก็คือการเพิ่มเสียงลดเสียงนะ แล้วก็การวางสายโทรศัพท์ รับสายโทรศัพท์ได้ เชื่อมต่อกับเครื่องเล่นนะ เครื่องเล่นของเขาเป็น ซี ดี ดี วี ดี สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ในส่วนนี้เหมือนกัน อ่า ในส่วนนี้เหมือนกัน ส่วนตรงนี้เขาก็ทำมาดี ทำมาดี เป็นทรงสปอร์ตเลยแหละ อ่า เป็นทรงสปอร์ตเลยในส่วนนี้ มาในส่วนของด้านข้างตรงนี้เห็นไหม ด้านข้างพวงมาลัย อัลติสตัวนี้ตัว push start เขาจะอยู่ฝั่งซ้ายนะ ฝั่งซ้ายของพวงมาลัยจะเป็น push start จะเป็น Energy Start Stop ในส่วนนี้เหมือนกัน ตัวนี้ผมบอกก่อนยังไม่ได้ปรับสภาพนะ ถ้าปรับสภาพนี้ใหม่กว่านี้อีกครับ อ่า ใหม่กว่านี้อีก การปรับสภาพของเราถอดล้อทั้งหมด ถอดพรมทั้งหมด ถอดเบาะทำความสะอาดทั้งหมดเลย อ่าทั้งหมดเลย ให้ดูเครื่องเล่นก่อน เครื่องเล่นครับ อันนี้เป็นเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี นะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ อ่ากดรับสายกดวางสายก็สามารถกดตรงนี้ได้ หรือถ้าไม่สะดวกมากดตรงที่พวงมาลัยก็ได้ในส่วนนี้เหมือนกัน อ่าเลื่อนลงมาตรงแอร์เห็นไหมตรงกลางที่เป็นสามเหลี่ยมสีแดงตรงนี้จะเป็นไฟ Emergency นะ เป็นไฟฉุกเฉินให้มาในส่วนนี้เหมือนกัน พร้อมลงมาด้านล่างจะเป็นระบบควบคุมการ flow อากาศภายในรถ ผมบอกเลยว่า ดูหรูหรามาก อ่าดูหรูหรามาก ล่างลงมาตรงนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะ จะเป็นเกียร์ออโต้เขาก็ทำมาสวยเหมือนกัน อ่าคอนโซลสวยๆเลย ตรงนี้จะเป็นเบรกมือที่วางแก้วให้สองแก้วมีมาให้เหมือนกัน ที่พักแขนผมบอกเลยว่าสวยมาก อ่า ด้านในที่พักแขนจะเป็นช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์ให้ อ่า จะเป็นช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์ให้ แล้วก็จะมี ยู เอส บี สำหรับชาร์จโทรศัพท์ อ่า ให้กำ ให้ไฟอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง แอมป์ ถือว่าเร็วอยู่นะ สองจุดหนึ่ง แอมป์สำหรับผมนะ อ่าสำหรับผม ตัวกุญแจเขาเป็นตัว push start แล้ว เออเป็น เป็น อ่า เป็น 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 keyless แล้ว สวยๆนะ สวยๆนะ อ่า ในส่วนนี้ มาให้ดูสภาพของเบาะภายในก่อน สภาพของเบาะภายในผมบอกเลยว่าสวยมาก อ่า สวยมาก ตรงนี้จะเป็นตัดสีน้ำตาลกับสีเนื้อนะ เป็นเบาะหนังแล้วนะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก ตัว G นะ สวยๆเลยในส่วนนี้เหมือนกัน อ่า มาในส่วนของ ห้องผู้โดยสาร ห้องผู้โดยสารให้ดูสภาพประตูก่อน อยู่ในสภาพดีปกตินะ อ่า ห้องผู้โดยสารเห็นปุ่มนี้ไหมอ่า เห็นปุ่มนี้ไหม ปุ่มนี้สำหรับความปลอดภัยเขานะ กดลง กดลงปิดประตู คนจากภายในจะไม่สามารถเปิดประตูได้ ตัวนี้จะเป็นระบบความปลอดภัยเขา เผื่อมีเด็ก อ่า เผื่อมีเด็กเปิดประตูแล้วเด็กตกออกจากรถก็จะมีความปลอดภัยในตรงนี้ให้เขามี safety มาให้ อ่าเขามี safety มาให้ แต่ถ้าอยากใช้งานปกติเหมือนเดิมคือเอาขึ้น เอาขึ้นแล้วปิดประตู อ่า ในส่วนนี้เขาก็มีมาให้เหมือนกัน อ่า ผมว่าตัวสเกิร์ตด้านข้างเขาทำมาดีนะ เห็นไหมตัวกิ๊บล็อก ตัวกิ๊บล็อกตัวอะไรเขายังอยู่ครบปกติเลย อ่า เป็น เป็น เป็นน็อตนะ เป็นน็อตแฉกนะ ตัวนี้ อ่าทำมาสวย ทำมาสวยเลย มาในส่วนของภายในผมบอกเลยกว้างมากตามสไตล์ของอัลติสเขาอยู่แล้วนะ ตัว หนึ่งจุดหก ตัวนี้นะ เป็นเบาะหนังแล้ว เป็นเบาะหนังแล้ว พร้อมกับตัวนี้ อ่า การ flow อากาศผ่าน อ่า ด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลังตัวนี้เขาก็มีมาให้เหมือนกัน สามารถปรับ อ่า ผ่อนแรงเบาได้ในตรงนี้เลย เขาก็มีมาให้เป็นอยู่ในคอนโซลกลางนะ อยู่ในคอนโซลกลาง มาในส่วนของด้านบนตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยๆเขาเป็นกำมะหยี่นะ เป็นกำมะหยี่นะ สวยๆเลย อ่า สวยๆเลยในส่วนนี้ อ่า ย้ำอีกทีนะ รถคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ แต่ให้ดูสภาพภายในก่อน ถ้าเราปรับสภาพใหม่กว่านี้อีกครับ ใหม่กว่านี้อีก เดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังกัน ฝากระโปรงด้านหลังกัน อ่า เปิดมา มาเรามาเปิด ด้านหลังผมบอกเลยว่ากว้างมากตามสไตล์อัลติสเขาอยู่แล้วนะสวยๆเลยให้ดูฝากระโปรงก่อนตัวฝากระโปรงไม่มีชนหนักมาแน่นอน อ่า ให้ดูสภาพก่อนการซิลิโคนจากโรงงานยังอยู่เหมือนเดิมนะเอานิ้วจิกดูได้แต่อย่าไปจิกแรงมันจะเป็นรอยเล็บอ่า ผมพูดหลายคลิปแล้วอย่าไปจิกแรงนะลูกค้าอ่า ตรงนี้หัวน็อตผมบอกเลยว่าคมๆไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอน ตัวขายึดของฝากระโปรงอยู่ในสภาพดีนะไม่หักไม่งอไม่เอาหักแล้วมันเลื่อยแล้วมาเชื่อมจะไม่มีอย่างนั้นเด็ดขาดอ่าจะไม่มีนั้นเด็ดขาดเพราะเราเป็นรถเกรด A ตัวท่อเฟกเก็บสายไฟยังอยู่ในสภาพดีปกติไม่มีแตกนะให้ดูสภาพยางก่อนยังอยู่ปกติเหมือนเดิมตัวกันรอยอยู่ในสภาพดีปกติตัวกิฟตัวอะไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิม มาในส่วนของด้านหลังอ่าเปิดขึ้นมา เปิดพรมขึ้นมาจะเจอกับล้ออะไรกับอุปกรณ์แม่แรงนะอุปกรณ์ถอดล้อมีมาให้ครบเลย อ่าการยาซิลิโคนจากโรงงานยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะผมบอกเลยว่ารถคันนี้ซื้อไปคุ้มแน่นอนกับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน อ่าสวยๆเลยในในส่วนนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์ อ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์ เปิดตรงนี้นะอ่าเปิดตรงนี้ มา ผมขออนุญาตสต็อปแป๊บหนึ่งนะครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะตัวนี้เครื่องยนต์เป็นตัว หนึ่งจุดหก ตัว ตัว G นะเป็น หนึ่งจุดหก เบนซิน สี่สูบ สิบหก วาล์วอ่าสี่สูบ สิบหก วาล์วทุกคนอย่าตกใจนะทำไมไม่มีฝาครอบมันไม่มีมาตั้งแต่โรงงานแล้วอ่ามันไม่มีมาตั้งแต่โรงงานแล้วในส่วนการเก็บของท่อของเหลวต่างๆท่อเฟกสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีปกติเหมือนเดิมไม่มีชนหนักมาแน่นอน ให้ดูยังไงให้ดูที่ฝากระโปรง ตัวฝากระโปรงเขาจะตีตา toyota มาเห็นไหม อ่าเป็นฝากระโปรงแท้จากโรงงานนะไม่ใช่ฝาเทียบหรือเชียงกงมานะ ในส่วนนี้อ่าให้ดูสภาพก่อนตัวมอกตัวอะไรยังอยู่ครบจุดเม็ดอาร์คยังอยู่ครบปกติตัวขายึดให้ดูขายึดก่อนขายึดหัวน็อตคมๆ ไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนในส่วนนี้อ่า มาให้ดูตรงยางกันความร้อนอ่าตรงยางกันความร้อนยังอยู่ในสภาพดีปกตินะตัวนี้ อ่าอยู่ในสภาพดีปกติการซิลิโคนจากโรงงานยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมตัวคานหน้าเป็นสีเดียวกันกับตัวถังนะไม่มีหักตัดแล้วเอามาเชื่อมเราไม่เราไม่มีอย่างนั้น เพราะเราเป็นรถเกรด A มาในส่วนของด้านล่างเห็นไหมเอ่ย ตัวคานกันชนหน้า เห็นไหมอ่าตัวคานกันชนหน้าอยู่ในสภาพดีนะ ไม่มีหักไม่มีงอนะ คันนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอน ผมรับประกันได้ ตัวหัวน็อตยังอยู่ครบปกติ จุด mark จากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิม ให้ดูสภาพก่อน รุ่นนี้จะไม่มีฝาครอบนะ ไม่ใช่ว่าลูกค้าอ่าทักมาแล้วทำไมฝาครอบไปไหนครับ อย่างเงี้ย รุ่นนี้จะไม่มี ในส่วนของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ถ้าค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เราเปลี่ยนให้ ถ้าเกิน สอง ปีแล้วเราเปลี่ยนให้ อ่าดูขั้วแบตเตอรี่ไม่มีจุดอาร์คหรือการสึกของขั้วนะ ยังสามารถใช้งานได้ปกติเลย การเปลี่ยนถ่ายของเหลวตัวนี้น้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้ถ้าถึงระยะเวลาแล้วในส่วนนี้เราก็เปลี่ยนมาให้เหมือนกัน ย้ำอีกทีนะ คันนี้อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไมล์อยู่ที่แสนกับอีก หมื่น เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะ เป็นโฉมหน้าใหม่แล้วเป็น New Altis ตัวนี้ ผมบอกเลยว่าสวยมากแล้วก็คุ้มราคามาก เอามาให้ เอฟ ซี ได้ดูก่อน เพราะรถคันนี้เพิ่งเข้ามาเลย ล้างเฉยๆแต่ยังไม่ได้ชงนะอ่าบอกบอก เอฟ ซี ก่อนในส่วนนี้ ก็สุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามผมด้วย MN Racing นะ ผมบอกแมนเพชรยนต์ไม่ใช่บอกแมนเพชรยนต์ แมนน้อยเพชรยนต์ขออภัย เป็นช่องรถตู้ผมนะ บอกแมนสิงห์รถตู้ก็ฝากกดติดตามผมด้วยอ่าแต่ช่องนี้ผมแมนน้อยเพชรยนต์ก็ฝาก เนื้อฝากตัวด้วย ติดตามผมด้วย เพราะว่าช่องนี้เพิ่งเปิดมาใหม่ ก็รีบๆติดต่อผมมานะ เพราะคันนี้มาไวไปไวเหมือนกัน เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สอง เบอร์เธอเบอร์โทรอยู่ข้างล่างคลิปแล้ว ก็ฝาก เอฟ ซี ด้วย กดติดตามผมด้วย เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ